สวัสดีครับมาเที่ยวหลวงวิทย์ว่าคิดถูกคิดผิดไปเที่ยวถนนคนเดินถนนคนเดินที่ อะไรตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะถนนคนเดินใน สถานีสองสถานีสองไป
ตกทั้งวันเลยช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วเย็นนี้ก็ตกโอ้ตกทั้งวันเลยครับแฉะไปหมดเลยครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูแม่ค้าร่อยหรอจังวันนี้แม่ค้าน้อยจัง ช่วยอุดหนุนลูกชิ้นก็สัก4-5 ไม้เดี๋ยวไปเดินกินเล่นดีกว่า นี่ลูกชิ้นแม่ค้า น้อย ปกติเห็นแม่ค้าแน่นช่วงนี้เข้าหน้าฝนฝนตกทุกวัน ฝนตกทุกวันเนี่ยหาอะไรกินขนมปากหม้อก็น่ากิน โอ้ เห็นของหวานแล้วขาดไม่ได้ ช่วยอุดหนุนแม่ค้า ขนมปากหม้อ นี่เห็นน่ากินอยู่อากาศเย็นๆฝนตกจัดไปสักชุดไป เอา จัดกันไปสักชุดจัดไปสักชุดเอา ของหวานหวานเดี๋ยวเย็นๆกลับไปกินของหวานก่อนนอน คนน้อยเหลือเกินวันนี้คนน้อย ฝนตกทุกตั้งวันแม่ค้าเลย ไม่ออกมาเยอะนี่ปกติวันออกกันมาเยอะวันเสาร์เย็นวันเสาร์นี่ได้มาแล้วครับ
นี่ได้มาแล้วไส้กรอกอีสานนะครับเปรี้ยวหรือเปล่าเดี๋ยวชิมดูซื้อไอ้ถนนคนเดิน
ปากหม้อ นี่กินไงลูกชิ้นไส้กรอกอีสานก็น่ากินครับนี่ ไส้กรอกอีสานครับไส้กรอกอีสาน
ถนนคนเดิน สถานีสองหาดใหญ่
บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับถนนคนเดินถนนโชคสมานคุณ
ไม่ค่อยเปรี้ยวเลย
หรือว่าสถานีสองหาดใหญ่ครับนี่ไส้กรอก
ปากไม้น้อยเกิน
นั่งกินฟินฟินฟินมันฟินมันฟินฝนตกตกปะเนี่ยมันฟินมันฟินว่า
ไม่เปรี้ยว
กินกับหลวงวิทย์คิดถูกคิดผิดเล่าสู่กันฟังครับเก็บภาพบรรยากาศ
แล้วมี
ฝนตกพลำๆมืดฟ้ามัวฝนเดี๋ยวฝนก็มาอีกแล้วครับนี่
ทุกวันเสาร์ ตอนเย็น
กินก่อนกินก่อน
5 โมงเป็นต้นไป ถนนคนเดินสถานีสอง หาดใหญ่ ไม่ค่อยเปรี้ยว โอเคแค่นี้ก่อน